เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงตรงด้านหลังพอดี เขาไม่กล้าหันกลับ ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง อากาศเย็นจัดราวกับเข้าไปอยู่ในห้องแช่แข็ง จู่ๆก็มีเสียงกระซิบแผ่วเบา เจ้ารู้ไหมว่ากำลังยืนอยู่ตรงไหน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แหบพร่าลึกและเย็นจนทะลุสันหลัง เขาพยายามกลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผาก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมันกอก เขาเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ แต่หน้าจอกลับดับสนิท ไม่มีสัญญาณ ไม่มีแสง ไม่มีทางหนี เงาดำนั้นขยับ ร่างสูงใหญ่มืดมนกำลังเคลื่อนเข้าใกล้ ตาแดงเรืองแสงสองดวงลอยขึ้นจากความมืด เขารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่คน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ที่แห่งนี้ไม่เคยให้อภัยผู้ล่วงล้ำ อากาศรอบตัวเริ่มหนืด ลมหายใจติดขัด เขายกมือพยายามไหว้ แต่ร่างนั้นกลับยื่นแขนออกมา มือยาวซีดเผือกสัมผัสแขนเขา รู้สึกเย็นเหมือนน้ำแข็งแตะผิว ภาพในหัวเริ่มพร่าเลือน ภาพเด็กชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ต้นโพ ร้องไห้ ล้อมรอบด้วยเปลวไฟ เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้น เสียงนั้นมาจากข้างในพระพุทธรูป เขาหันไปมอง พระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่กลางลานวัด ถูกเถาวัลย์พันรอบ เต็มไปด้วยรอยแตก จู่ๆก็เกิดเสียงแตกดังเปรี้ย เศษหินร่วงลงพื้น รอยร้าวขยายกว้าง แสงสีแดงลอดออกมาจากภายใน หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เมื่อเห็นกระดูกมนุษย์โผล่ออกมาจากรอยแตก กระโหลกสีคล้ำจ้องมาที่เขา ขากรรไกรขยับได้เอง เขาถอยหลัง แต่เท้าสะดุดกับรากไม้ ล้มลง ร่างกายเจ็บแปลบอแต่เขาไม่มีเวลาเจ็บ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง วิญญาณของเขายังอยู่ที่นี่ เขาถูกสังเวชด้วยคำสาบานภายในองค์พระ เขาจำได้แล้ว วัดแห่งนี้เคยมีข่าวลือ ว่ามีพระรูปหนึ่งหายตัวไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ไม่มีใครพบศพ แต่ตอนนี้ เขาเชื่อแล้ว เชื่อว่าศพนั้นถูกซ่อนอยู่ในองค์พระ ฝังทั้งเป็น เสียงร้องดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงหินแตกร้าว เศษพระพุทธรูปถล่มลง เผยให้เห็นร่างโครงกระดูกที่ห่อหุ้มด้วยผ้าเหลืองเน่าเปื่อย ดวงตาของโครงกระดูก มีแสงสีแดงจาง หาหะ เขาตัวสั่น แต่ยังจ้องมองอย่างไม่กระพริบตา ทันใดนั้น มือกระดูกค่อยๆยกขึ้น ชี้ตรงมาที่เขา เจ้าต้องเป็นคนต่อไป เขาพยายามลุกหนี แต่ร่างกายกลับเคลื่อนไหวไม่ได้ เหมือนมีบางอย่างตรึงเขาไว้กับพื้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีก ล้อมรอบเขาจากทุกทิศทาง เสียงของพระ เสียงของเด็ก เสียงของหญิงชรา เสียงประหลาดที่ไม่ใช่มนุษย์ บรรยากาศหนาแน่นด้วยพลังงานบางอย่าง เหมือนกับทั้งวัดตื่นขึ้น ทุกสิ่งกำลังมองมาที่เขา ต้นโพด้านหลังพระพุทธรูปเริ่มสั่นไหว ทั้งที่ไม่มีลม ใบไม้ร่วงราวกับฝน เสียงกิ่งไม้ดังกรอบแกรบ เขารู้ว่าไม่สามารถหนีได้ ไม่ใช่ด้วยขา แต่ด้วยคำสาป สิ่งที่เขาไปค้นพบ สิ่งที่เขาพยายามเปิดเผย คือสิ่งที่ควรอยู่ในความเงียบตลอดไป เสียงแผดร้องสุดท้ายดังลั่น โลกทั้งใบกลายเป็นสีแดงฉาน พื้นดินสั่นสะเทือน ท้องฟ้าหม่นคล้ำ เมื่อเขาตื่นขึ้นอีกครั้ง เขาอยู่ในตำแหน่งเดิม กลางลานวัด พระพุทธรูปยังอยู่ แต่ไม่มีรอยแตก ไม่มีแสง ไม่มีเสียงใด หาหะ เพียงแต่ เขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ แขนขาแข็งค้าง หัวใจเต้นช้าลง สายตาของเขาจับจ้องไปยังผู้คนที่เดินผ่านมา แต่ไม่มีใครเห็นเขา ไม่มีใครได้ยินเสียงเขา เขา กลายเป็นอีกหนึ่งในคำสาป ถูกกลืนเข้าไปในองค์พระ เพื่อรอ เหยื่อคนถัดไป พวกเขามาในวันถัดมา นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง หัวเราะพูดคุยเดินถ่ายภาพ ไม่มีใครรู้ว่าใต้พระพุทธรูปองค์นั้น มีร่างใครบางคนถูกดูดกลืน ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเงียบ หาหะ ที่พยายามส่งผ่านสายลม เขารู้สึกได้ รับรู้ทุกก้าวที่เหยียบลงบนลานหิน แต่เขาไม่อาจขยับ ไม่อาจพูด ไม่อาจแม้แต่จะหลับตา เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานที่นี้ รับรู้ถึงวิญญาณอีกหลายดวง ที่เงียบงันอยู่ในเงามืด บางคืน เสียงสวดมนต์ลอยมา จากที่ใดก็ไม่รู้ เหมือนเสียงนั้นไม่ได้สวดเพื่อใคร แต่สวดเพื่อกักขัง ทุกเสียงสะท้อนก้องในหัว เขาเริ่มเห็นภาพหลอนซ้ำ หาหะ ภาพพระรูปหนึ่ง ถูกตอกตะปูยึดไว้กับโพรงหิน ถูกปูนทับ ถูกขังจนลมหายใจสุดท้าย และในทุกภาพ สายตาของพระองค์นั้นจ้องมาที่เขา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยคำถาม ทำไมต้องเป็นเจ้า เขาเองก็ไม่รู้ เพียงแค่เขาเดินเข้ามา เพียงแค่เขาอยากรู้ เพียงแค่เขาไม่เชื่อในสิ่งที่คนเตือน เขาจำได้ มีหญิงชราขายดอกไม้หน้าวัด เธอเตือนเขา อย่าเข้าไปตอนเย็น ถ้ายังมีแสงแดงจากฟ้า อย่ามององค์พระ แต่เขาไม่ฟัง เขาคิดว่าเป็นเพียงตำนานพื้นบ้าน ตอนนี้ เขาเข้าใจแล้วว่าตำนาน คือคำเตือนที่ห่อหุ้มด้วยเมตตา ภายในเงาสลัวนั้น เขาได้พบกับวิญญาณอีกดวง ชายหนุ่มอายุใกล้เคียงกัน สวมเสื้อผ้าสมัยใหม่ สีหน้าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เจ้าเพิ่งมาใช่ไหม เสียงของเขาเศร้า แต่สงบนิ่ง ข้าอยู่ที่นี่มา7 ปีแล้ว ข้าก็แค่อยากพิสูจน์ว่าเรื่องนี้ไม่จริง แต่ข้าไม่เคยได้ออกไปอีกเลย เขาพูดไม่ออก ความหวังสุดท้ายที่ยังเกาะไว้อยู่ เริ่มหลุดลอยทีละน้อย เราทุกคน ถูกเลือก เสียงนั้นพูดต่อ ไม่ใช่โดยบังเอิญ แต่เพราะพวกเราสงสัย วัดนี้มีชีวิต องค์พระไม่ใช่เพียงรูปปั้น แต่มันคือเครื่องสังเวยที่กักขังวิญญาณโบราณ เขาเริ่มสังเกต ทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านพระพุทธรูป เศษเงาเล็กๆจะกระพริบรอบ หาหะ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่กระหาย บางครั้ง เสียงเด็กหัวเราะเบา หาหะ ก็ลอยมา พร้อมกับกลิ่นธูปที่ไม่มีใครจุด เขาเริ่มฝัน ฝันเห็นตนเองนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ แต่มีเลือดไหลจากดิน มีเสียงภาวนาเบาๆรอบตัว และร่างของตนเองค่อยๆกลายเป็นหิน เขาเริ่มสวด ไม่ใช่เพื่อขอออกจากที่นี่ แต่เพื่อไม่ให้สูญเสียตัวตน เพื่อไม่ให้ถูกกลืนจนลืมว่าเคยเป็นใคร บางวิญญาณลืมไปแล้วว่าตนเองเป็นมนุษย์ ล่องลอยไปมาเหมือนหมอก ไม่มีชื่อ ไม่มีเสียง ไม่มีความทรงจำ เขาไม่อยากเป็นแบบนั้น ไม่อยากถูกลืม คืนหนึ่ง เกิดเสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่น ฟ้าผ่าลงกลางลานวัด รอยร้าวขนาดใหญ่ปรากฏบนพื้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากใต้ดิน แผ่นหินที่ปูเรียงกันเริ่มเคลื่อน เหมือนบางสิ่งใต้พื้นดินกำลังตื่นขึ้น แสงสีแดงพุ่งออกจากรอยร้าว และเงาสีดำก็ไหลทะลักออกมาพร้อมกัน หลายร่าง หลายเสียง วิญญาณที่ถูกจองจำมานานนับร้อยปี เขาเห็นพวกมัน พยายามปีนขึ้น แทรกผ่านรอยแยก พร้อมเสียงคำรามเบา หาหะ และเขารู้ ว่าวัดนี้ไม่ได้ต้องการแค่กักขัง แต่มันคือประตู ที่เปิดสู่สิ่งที่ไม่ควรหลุดออกมา พระพุทธรูปนั้น ไม่ใช่ตัวร้าย แต่มันคือผนึก คือสิ่งสุดท้ายที่กักขังความมืดเอาไว้ แต่ตอนนี้ ผนึกเริ่มแตกร้าว และเมื่อมันพังลงทั้งหมด โลกภายนอกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกเลย เขายืนนิ่งอยู่ท่ามกลางเงามืด รู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ค่อยๆแผ่ซ่านไปทั่ววัด ไม่ใช่แค่เขาที่รับรู้ วิญญาณอื่นก็ขยับตัว บางดวงวิ่งหนี บางดวงซ่อน บางดวงหัวเราะเบาๆอย่างดีใจ เขาเริ่มเดิน หรืออย่างน้อยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเคลื่อนไป ข้ามรอยร้าว ข้ามลานหิน เข้าไปใกล้องค์พระ ร่างนั้นยังคงสงบนิ่ง แต่สายตากลับเหมือนมีชีวิต หินที่เคยเย็นกลับรู้สึกร้อนเผา เหมือนภายในกำลังปะทุ เขาเห็นภาพแวบผ่าน พระรูปหนึ่งถูกบังคับให้เป็นผนึก ร่างท่านถูกร้อยด้วยยันต์ ถูกขังในพระพุทธรูปด้วยพิธีกรรมโบราณ เสียงสวดมนต์ดังกึกก้อง เสียงผู้หญิงร่ำไห้ เสียงเด็กหัวเราะ เสียงร้องของผู้ที่ถูกสังเวย ทั้งหมดถูกฝังไว้ รวมกัน ในที่เดียว เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพระ มือไม้สั่น แต่ใจแน่วแน่ เขาตัดสินใจ จะไม่เป็นเพียงเหยื่อรายต่อไป จะไม่ยอมถูกดูดกลืน เขาต้องหาทางหยุดมัน เสียงหนึ่งกระซิบใกล้หู เจ้าจะเปิดมันออกหรือผนึกมันไว้ ไม่มีทางกลับหลัง ไม่ว่าจะเลือกทางใด เขาหายใจลึก สายตาจับจ้องที่รอยแตก ซึ่งเริ่มขยายขึ้นอีก และภายในนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหว เงาดำขนาดใหญ่ เหมือนงูพันรอบกองกระดูก หัวของมันมีหลายหน้า บางหน้าเป็นมนุษย์ บางหน้าเป็นสัตว์ บางหน้าไม่มีอะไรเลยนอกจากโพรงว่างเปล่า เสียงกรีดร้องเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่เสียงจากโลกนี้ มันคือเสียงจากเบื้องล่าง เสียงของความเกลียดชัง เสียงของคำสาป เสียงที่ไม่เคยถูกให้อภัย เขายื่นมือออกไป แตะลงบนแผ่นหินร้าว และทันใดนั้น เขาถูกดึงเข้าไปในความมืด ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป จากวัดเงียบสงบ กลายเป็นโถงกว้างสีแดงฉาน มีผู้คนจำนวนมากยืนรายล้อม ทุกคนไม่มีหน้า ไม่มีเสียง ไม่มีเงา กลางโถง คือร่างของพระรูปหนึ่ง เปลือยเปล่ามีแผลเต็มตัว ผิวหนังเป็นสีดำคล้ำ ดวงตาเป็นสีขาวล้วน ท่านนั่งนิ่งในท่าขัดสมาธิ รายล้อมด้วยกระดูกจำนวนมาก เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัว เจ้าต้องเลือกว่าใครจะอยู่ใครจะไป ผนึกจะต้องมีผู้เฝ้าเสมอ หากเจ้าจะหลุดพ้น คนอื่นต้องเข้ามาแทน เขารู้ทันทีว่า การหนีออกไป หมายถึงต้องดึงคนอื่นเข้ามาแทนที่ เขาถอยหลัง แต่ไม่พบทางออก ทุกก้าวที่เดิน ผนังเคลื่อนตัว กลายเป็นพระพักตร์มากมาย แต่ละหน้าแสดงความเจ็บปวด เหมือนขอให้เขาเมตตา เขาปิดตา สวดบทที่เคยได้ยินจากยาย บทสวดเก่าแก่ที่ไม่เข้าใจความหมาย แต่เปล่งออกจากใจ เสียงในโถงเงียบลง เพียงเสียงเดียวที่ยังคงอยู่ คือเสียงหัวใจของเขาเอง เขาลืมตาขึ้น โถงหายไป เขากลับมาอยู่หน้าพระพุทธรูปอีกครั้ง ลานวัดยังอยู่ แสงแดดเริ่มส่องลงจากฟ้า แต่เขารู้ว่า เวลาผ่านไปนานกว่าที่คิด ใบไม้บนพื้นเปลี่ยนสี แสงแดดอ่อนแสงลง ป้ายวัดที่เคยใหม่กลับเก่าและจาง เขาหันไปมองรอบตัว ไม่มีใคร ไม่มีเสียง ไม่มีชีวิต เขาเดินออกจากวัด ผ่านประตูไม้ผุ เดินกลับไปยังถนน แต่โลกภายนอกเปลี่ยนไป รถที่แล่นผ่านหน้าวัด ไม่ใช่รถแบบเดิม ป้ายร้านค้าเป็นภาษาที่เขาไม่เคยเห็น เขาเดินต่อ พยายามถามผู้คน แต่ไม่มีใครตอบเขา ไม่มีใครแม้แต่จะมองเขา เขาเริ่มเข้าใจ เขาอาจจะไม่ได้ออกมาจริง หาหะ หรือบางที เขาออกมา แต่ไม่ใช่ในเวลาเดียวกัน เขาเงยหน้ามองฟ้า เมฆดำลอยต่ำ แสงแดงเริ่มกลับมาอีกครั้ง เขาหันหลัง มองไปยังวัด และเห็นเงาร่างของใครบางคน เดินเข้าไปในประตูไม้เก่า เขาอยากตะโกน อยากเตือน อยากหยุดมัน แต่เสียงเขาไม่มีอีกแล้ว เขากลายเป็นเสียงกระซิบ รอให้คนต่อไป เดินเข้ามา และเลือก จะผนึกหรือจะปลดปล่อย เงาของชายคนนั้น เดินผ่านประตูไม้เก่าเข้าไปในวัด เหมือนทุกอย่างที่เขาเคยทำ เขาเฝ้ามองอยู่ตรงขอบถนน พยายามตะโกน แต่ไม่มีใครได้ยิน เขาพยายามขวางทาง แต่ไม่มีใครสัมผัสได้ เขาเป็นเพียงเงา เงาที่ผูกติดกับสถานที่นี้ กลืนหายไปจากโลกแห่งชีวิต และกลายเป็นส่วนหนึ่งของวงจร ชายคนใหม่ก้าวเดินบนลานหิน เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังกังวาน ช้าแต่มั่นคง ไม่รู้เลยว่า ทุกก้าวกำลังเดินเข้าสู่กับดักของอดีต เขาเดินตรงไปยังองค์พระ เหมือนถูกเรียก เหมือนหัวใจรู้ทาง เสียงแผ่วเบาเริ่มดังก้อง คล้ายเสียงสายลม แต่มีถ้อยคำซ่อนอยู่ ถ้อยคำที่ไม่มีภาษา แต่เต็มไปด้วยเจตนา เขาหยุดยืนตรงรอยร้าว ซึ่งตอนนี้แทบมองไม่เห็น เพราะหินใหม่ถูกวางปิดอย่างแนบเนียน แต่กลิ่นบางอย่างยังคงอยู่ กลิ่นอับชื้น กลิ่นเถ้ากระดูก กลิ่นโลหิตเก่าแก่ เขาเงยหน้ามองพระพุทธรูป ตาคู่นั้นเหมือนมีชีวิต แสงแดดตกลงกระทบตรงดวงตา เกิดเงาดำทอดยาวลงพื้น ชี้ตรงไปยังรากไม้ใต้ต้นโพ ชายคนนั้นก้าวตามเงา เหมือนถูกสะกด และเมื่อเขาแตะรากไม้ พื้นดินใต้เท้าก็ยุบลง เสียงแตกของหิน เสียงสูดลมหายใจจากโลกเบื้องล่าง กลับมาอีกครั้ง เขาถูกดูดลง ร่างกายหมุนคว้าง โลกกลับหัว และเมื่อเขาลืมตา พบว่าตนอยู่ในโถงกว้าง เช่นเดียวกับที่อีกคนเคยตกมา ผนังเป็นกระจกดำ สะท้อนใบหน้าตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกภาพสะท้อน ล้วนบิดเบี้ยว ราวกับพูดว่า เจ้าจะกลายเป็นสิ่งนี้ กลางโถง คือแท่นหิน และบนแท่นนั้น มีเขาอีกคนหนึ่ง ร่างซีด ดวงตาว่างเปล่า ชายคนใหม่ก้าวเข้าใกล้ รู้สึกถึงแรงดึงดูด เสียงในหัวกระซิบอีกครั้ง หนึ่งต้องออก หนึ่งต้องอยู่ เงาที่เฝ้ามองอยู่ตรงลานวัด รับรู้ทันที มันคือโอกาส โอกาสเดียวที่จะหลุดพ้น เขาเคลื่อนไหว ผ่านหมอก แทรกตัวเข้ามาในโถง เข้าไปใกล้ชายคนใหม่ แต่เมื่อเงาทะลุร่างเขา กลับพบว่า เขาไม่สามารถแทนที่ได้ ชายคนนั้นมีจิตบริสุทธิ์ ไม่มีความสงสัย ไม่มีความลบหลู่ เขาไม่ได้ถูกเลือก เขาเดินเข้ามาเพราะศรัทธา ไม่ใช่เพราะท้าทาย ผนังสั่นสะเทือน เสียงคำรามโบราณกลับมาอีกครั้ง เงาดำพุ่งเข้าหาแท่นหิน แต่ถูกขับไล่ด้วยแสงจากดวงตาของชายคนนั้น สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเกิดขึ้น ชายคนใหม่สวดมนต์ เสียงของเขาชัดเจน มั่นคง แสงสว่างเริ่มกระจาย เงามืดร้องโหยหวน ผนังเริ่มแตกร้าว และเขา ผู้ที่ถูกผนึกไว้ก่อนหน้า เริ่มถูกดันออกจากความมืด ครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่เขารู้สึกว่าตนเองกลับมา หัวใจเต้นอีกครั้ง ลมหายใจกลับคืน เขารู้ว่า ไม่ใช่เขาที่ปลดปล่อยตนเอง แต่คือศรัทธา ศรัทธาที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความกลัวหรือความสงสัย เสียงโบราณสุดท้ายดังขึ้น เมื่อผู้ศรัทธายืนแทนผู้สงสัย ผนึกจึงบริบูรณ์ ทันใดนั้น ทุกอย่างก็เงียบ โถงหายไป แสงจางลง และเขาก็ลืมตาขึ้น ในโลกที่เปลี่ยนไปอีกครั้ง เขาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ชุดเดิม แสงแดดอ่อนอับร่าง เสียงผู้คนคึกคัก เขมิงมือ ขยับได้ รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นของแสง กลิ่นมลพิษของเมือง เสียงแตรรถที่แสบหู เขากลับมาแล้ว แต่เขาไม่เหมือนเดิม ในหัวเขายังได้ยินเสียงกระซิบ ในใจยังรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่เคยหายไป และลึกลงไป ในองค์พระ ชายคนใหม่ นั่งนิ่งในท่าขัดสมาธิ ใบหน้าเรียบสงบ ดวงตาปิดสนิท รอบตัวเต็มไปด้วยเงา ที่ค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความเงียบ เขาไม่ได้ถูกกลืน เขากลายเป็นผู้เฝ้าผนึก องค์พระยังอยู่ ลานวัดยังเงียบ แต่ตำนานได้เปลี่ยน ไม่ใช่คำสาป แต่เป็นเกราะ ไม่ใช่กับดัก แต่เป็นผู้พิทักษ์ และในเงามืด เสียงกระซิบยังคงอยู่ เพื่อเตือนผู้ที่สงสัย ว่าศรัทธาไม่เคยหายไป แต่ผู้คนต่างหากที่เดินห่างจากมัน เรื่องราวดำเนินมาเกือบถึงจุดสิ้นสุด แต่มนุษย์ไม่มีจุดสิ้นสุดจริง หาหะ เมื่อใดที่ศรัทธายังถูกตั้งคำถาม คำสาปก็จะไม่อาจหลับไหลได้ตลอดไป หลายเดือนผ่านไป ข่าวลือเริ่มกลับมา คนในหมู่บ้านใกล้วัด พูดถึงเสียงกรีดร้องยามค่ำคืน แสงสีแดงวูบวาบหลังต้นโพ และบางคืนเงาร่างของพระเดินช้าๆบนลานวัด แต่ไม่มีเท้าแตะพื้น ไม่มีเงาทอดลงบนหิน เรื่องพวกนี้ ล้วนกลายเป็นเรื่องเล่า เรื่องผี เรื่องตำนานใหม่ กระทั่งวันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นจากในเมือง ขับมอเตอร์ไซค์มาเยี่ยมชมวัด พร้อมกล้องถ่ายคลิป เสียงหัวเราะล้อเลียน กับคำพูดอย่าง ถ้ามีจริงก็ออกมาสิ เขาซึ่งเคยเป็นหนึ่งในเงา นั่งเงียบอยู่หน้าร้านกาแฟใกล้ทางเข้าวัด มองผ่านแว่นตาดำเก่า หาหะ เห็นรอยเดิมของตัวเองในพวกเขา ความสงสัย ความท้าทาย ความไม่เคารพต่อสิ่งที่ควรเคารพ เขาลุกขึ้นช้า หาหะ เดินตามกลุ่มวัยรุ่นไป แต่ไม่พูดอะไร พวกเขาเดินเข้าสู่วัด ถือกล้อง เปิดไฟ หัวเราะเสียงดัง ตะโกนชื่อ ผี ขณะที่ยืนอยู่หน้าพระพุทธรูป เสียงกระซิบกลับมา แต่ครั้งนี้ ไม่ได้กระซิบกับเขา มันกระซิบกับพวกเขา หนึ่งในกลุ่มยื่นมือไปแตะพระพุทธรูป และทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสหิน แสงไฟบนกล้องก็ดับ เสียงหายไป โลกเงียบลง เหมือนวัดทั้งวัดหยุดหายใจ เขารู้ เขาจำมันได้ เหมือนวันที่เขาถูกเลือก แต่ครั้งนี้ ไม่มีผู้ศรัทธาอยู่ที่นั่น ไม่มีใครพร้อมจะเฝ้าผนึก เพียงแค่เด็กชาย5 คน ที่หัวเราะกับตำนาน โดยไม่เคยเชื่อว่าตำนานก็คือความจริง เขาไม่อาจเข้าไปหยุดยั้ง เพราะบทบาทของเขา จบไปแล้ว บทใหม่เริ่มต้นแล้วต่างหาก และในเงามืด ใต้พื้นหิน รอยร้าวเริ่มกลับมา เส้นแสงแดงเริ่มซึมขึ้นจากใต้ดิน เสียงของเด็กชายหนึ่งในกลุ่ม เริ่มเปล่งเสียงออกมา แต่ไม่ใช่เสียงของเขาเอง เป็นเสียงต่ำลึกเหมือนเสียงของชายแก่ ผนึกเก่ากำลังอ่อนลง เลือดใหม่ต้องหลั่ง แสงสีแดงปะทุขึ้น กล้องหล่นกระแทกพื้น ภาพสุดท้ายที่บันทึกไว้ คือพระพุทธรูป ที่ลืมตาข้างหนึ่ง ช้า หาหะ เย็นชา และไม่มีชีวิต ภาพนั้น กลายเป็นคลิปไวรัล ถูกส่งต่อในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่มีใครเชื่อว่าจริง ไม่มีใครคิดว่าคลิปนั้น คือจุดเริ่มของรอบใหม่ มีเพียงเขา ที่ยังนั่งอยู่หน้าร้านกาแฟ มองพระพุทธรูปจากระยะไกล ลมหายใจแผ่วเบา และคำกระซิบในหูที่ไม่มีวันเงียบ เจ้ารอดได้เพียงชั่วคราว เพราะทุกครั้งที่ศรัทธาหายไป คำสาปจะกลับมาเสมอ เสียงกระซิบแผ่วเบา ยังคงวงเวียนในลมหายใจของเขา แม้จะกลับมาในโลกปัจจุบัน แต่บางสิ่งก็ไม่เคยออกไปจากเขาเลย ดวงตาขององค์พระในวัดยังจ้องมองเขาอยู่ในความฝัน และทุกค่ำคืน เมื่อเงาจางๆเดินผ่านหน้าบ้าน เขารู้ดีว่าคำสาปยังไม่จบ และมันกำลังรอคนต่อไป ที่เดินเข้าวัด พร้อมคำถามในใจ ว่า มันเป็นแค่ตำนานจริงหรือเปล่า